สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมธงชัย ชาแนลครับ ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะครับ สิมาเล่าประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันสงกรานต์นะครับ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ ได้รับทราบ วันสงกรานต์หรือวันมหาสงกรานต์เป็นวันที่ได้รับอิทธิพลมาจากเทศกาลโฮลีของประเทศอินเดียครับ แต่วันสงกรานต์ของไทยเปลี่ยนจากการสาดสีเป็นการสาดน้ำใส่กัน เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงเดือนเมษา และในแง่หนึ่งยังมีความเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกไปครับทำให้นิยมเล่นสาดน้ำและปะแป้งกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยจะบ่ถือโทษโกรธกันครับคำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตที่มีความหมายว่าการเคลื่อนย้าย โดยเชื่อว่าในวันสงกรานต์เป็นช่วงเวลาการเคลื่อนย้ายของจักรราศีอีกนัยหนึ่งก็คือการเคลื่อนสู่ปีใหม่ทำให้คนไทยยึดถือวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย มาตั้งแต่โบราณจนกระทั่งพ.ศ. 2483 ก่อนจะปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามแบบสากลนิยม ซึ่งก็คือวันที่ 1 มกราคมของทุกปีครับ ทั้งนี้การละเล่นสงกรานต์บ่แม่นว่ามีแต่ในประเทศไทยเท่านั้นครับ แต่ยังมีในประเทศเพื่อนบ้านเช่นลาว กัมพูชา ลาว รวมถึงพื้นที่ของเวียดนาม จีน ศรีลังกา และอินเดียครับ เรื่องเล่าตำนานนางสงกรานต์นะครับสำหรับประวัติวันสงกรานต์หรือกำเนิดวันสงกรานต์มักมีเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงกับตำนานนางสงกรานต์โดยอ้างอิงจากจารึกนะครับที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามครับตำนานเล่าว่ามีเศรษฐีฐานะร่ำรวยคนหนึ่งบ่มีบุตรจึงไปบวงสรวงขอบุตรกับพระอาทิตย์และพระจันทร์แต่รอหลายปีก็บ่มีบุตรสักทีจนกระทั่งถึงฤดูหนึ่ง เศรษฐีได้นำข้าวสารสร้อยน้ำเจ็ดสี หุงบูชารุกขพระไสยพร้อมเครื่องถวายและการประโคมดนตรี โดยได้ตั้งจิตอธิษฐานขอบุตร พระไสยได้ฟังกะเห็นใจ จึงไปขอบุตรกับพระอินทร์ให้เศรษฐี ต่อมาเศรษฐีได้บุตรชาย และได้ตั้งชื่อว่าธรรมบาลกุมารครับ ธรรมบาลกุมารเป็นคนฉลาดหลักแหลมจนมีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกลทำให้ท้าวกบิลพรหมได้ลงมาท้าทายปัญหานะครับ โดยได้ถามปัญหากับธรรมบาลกุมารให้เวลา 7 วันหากฝ่ายใดแพ้จะต้องตัดศีรษะบูชาท้ายที่สุดธรรมบาลกุมารสามารถตอบปัญหาได้ท้าวกบิลพรหมจึงต้องเป็นฝ่ายตัดศีรษะ แต่หากศีรษะนี้ตกลงพื้นโลกจะเกิดเพลิงไหม้โลกครับ ครับผมโดยมีนางทั้ง 7นะครับแห่ศีรษะนะครับรอบพระเมรุซึ่งตรงกับวันสงกรานต์พอดีครับก็เลยได้ชื่อว่าเป็นนางสงกรานต์ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ